มาทำโต๊ะหัวเตียงแบบมีลิ้นชักกันครับ หลังจากที่เรารีดไม้เสร็จไปแล้วนะครับ ก็มาถึงขั้นตอนการปรับไม้ด้านข้างให้ตรงเลยนะครับ ไม้ที่ใช้เป็นไม้จำปาครับ มีความกว้างของไม้เนี่ยเป็นไม้หน้าแปดครับหนาหนึ่งนิ้ว ขั้นตอนนี้ผมกำลังเก็บด้านข้างของไม้ให้ได้แนวตรงนะครับ สังเกตว่าผมจะใช้รั้วเนี่ยจะยาวนะครับ เพื่อต้องการให้แนวโค้งของไม้เนี่ย ให้แนบอยู่กับรั้วครับ แล้วก็เฉือนออกไปเพื่อให้ไม้ได้ตรงครับหนึ่งข้างก่อน เมื่อตรงหนึ่งข้างแล้วเราจึงมาตั้งรั้วแล้วผ่าขนาดออกครับ ตอนนี้ผมกำลังผ่าขนาดแล้วครับ ตู้หัวเตียงชุดนี้ผมจะทำอยู่สองใบนะครับ มีขนาดกว้าง สี่สิบ เซนสูงถึง ห้าสิบแปด เซนนะครับ เมื่อไม้ของเรามีความกว้างแค่ ยี่สิบ เซน ผมจึงต้องทำการเพาะไม้ก่อนครับ โดยการเจาะใส่เดือยนะครับ จะทำให้เป็นไม้แผ่นก่อนนะครับ ก็คือไม้สองแผ่นขนาด ยี่สิบ เซนมาต่อกันให้ได้ สี่สิบ เซนครับ จะทำแบบนี้อยู่ทั้งหมด สิบ ชุด เพราะว่าตู้มีสองใบครับ เราจะทำการเพาะไม้ก่อนนะครับ เมื่อเราเจาะรูเดือยเสร็จแล้วก็ใส่เดือยเข้าไป จากนั้นก็ อัด ทิ้งไว้หนึ่งคืนครับ แล้วอีกวันหนึ่งเราจึงจะมาตัดแต่ง อัดกับแคมทิ้งไว้หนึ่งคืนครับ จากนั้นเราก็มาตัดแต่งนะครับ ด้วยการตัดหนึ่งข้างให้เข้าฉากก่อนครับ ผมจะใช้วิธีใช้ถาดตัดให้ได้ ฉากก่อนหนึ่งข้างนะครับ จากนั้นเราจึงจะไปตั้งรั้วแล้วตัดขนาดอีกฝั่งหนึ่งครับ ไม้ทั้งแผ่นก็จะเข้าฉากทั้งหมดครับ แผ่นที่ผมตัดอยู่นี้เป็นแผ่นข้างนะครับ สูง ห้าสิบแปด กว้าง สี่สิบ เซนครับ ส่วนแผ่นพื้นจะมีความกว้างอยู่ สามสิบ หก ยาว สี่สิบ เซนครับ และก็มีแผ่นหลังอีก จากนั้นก็มีแผ่นหน้าท็อปเนี่ยผมจะทำใหญ่กว่า โต๊ะนิดหนึ่งนะครับ เมื่อทำแผ่นทุกอย่างเสร็จแล้วเราทำการขัดก่อนครับ ขัดก่อนประกอบจะทำง่ายครับ ตอนนี้ผมกำลังมาทำหน้าท็อปนะครับ หน้าท็อปด้านบนเนี่ยผมต้องการความโค้งของด้านหน้านิดหนึ่งครับ ก็เลยใช้ยิกซอว์ตัดเป็นส่วนโค้งครับ เพื่อให้หน้าท็อปเนี่ยยื่นออกมาเลยลิ้นชักออกมานิดหนึ่งครับ เมื่อตัดเสร็จแล้วก็เก็บขัดครับ แล้วก็ผมไปเดิน ขอบมนด้วย trimmer นะครับ trimmer อยู่ที่โต๊ะผมเลยใช้ ดอกลบคมที่โต๊ะเลยครับ ผมจะลบทั้งหมดสี่ด้านเลยนะครับ ทั้งบนทั้งล่างแต่ส่วนด้านหลังเนี่ย ด้านหลังใต้เนี่ยผมจะไม่ลบครับ เพราะจะเป็นชุดที่ติดอยู่กับแผ่นหลังตู้นะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยผมจะลบมนทั้งหมดครับ เมื่อลบมนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปประกอบตู้กันครับ มาทำการขีดเส้นกอดประกอบนะครับ จะมีไม้ขาอยู่สิบเซนนะครับ ผมจะขีดฉากไว้ที่ไม้ขานะครับ เพื่อให้ตำแหน่งของแผงข้างเนี่ยเท่ากันหมด เราจึงจำเป็นขีดเส้นพร้อมกันหมดทับหมดสี่แผ่น เพราะตู้มีสองใบครับ เมื่อทำการขีดเส้นแล้วก็เริ่มประกอบกันเลยครับ ผมจะเริ่มประกอบจากด้านขานะครับ คือขาด้านหน้า จะมีความสูงอยู่สิบเซน เริ่มทำการยิงขาด้านหน้าเลยครับ ผมต้องการให้ขาเนี่ย เข้าไปประมาณสิบมิลครับ ผมก็เลยใช้ไม้อัดสิบมิลมารองด้านหน้า เพื่อให้ข้างหน้าเนี่ยเป็นขอบครับ จากนั้นผมจะใส่แผ่นพื้นนะครับ ผมใช้แคมบีบเอาไว้เพื่อเป็นตัวพยุงครับ จากนั้นก็ใส่แผ่นพื้นตั้งอยู่บนขาเลยครับ โดยยิงที่ขาและก็ยิงที่แผงข้างของโต๊ะครับ ไม้แผ่นนี้เป็นไม้แผ่นพื้นครับ จะใช้วิธียึดแคมไว้ก่อนครับ เพื่อให้การทำงานง่ายนะครับด้านหน้าเราก็ใช้ไม้สิบมิลมารองไม่เหมือนเดิม เพื่อต้องการให้ มีคิ้วนูนออกมานิดนึง ตำแหน่งที่ยิงข้างควรจะใช้ฉากยิงนะครับ เพราะว่าอาจจะยิงผิดได้แก้ไขยากครับ ต่อมาผมจะใส่แผ่นหลังตู้ก่อนนะครับ ไม้ทั้งหมดเนี่ยเป็นไม้หนาหนึ่งนิ้วทั้งหมดนะครับ เมื่อใส่แผ่นหลังตู้แล้วตู้ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ครับ แล้วผมจึงจะมาใส่แผงด้านข้างอีกครั้งหนึ่งครับ ก็จะเป็นรูปตู้ขึ้นมา จากนั้นก็มาใส่ไม้หน้าท็อปนะครับ ไม้หน้าท็อปเนี่ยจะใหญ่กว่าตู้นิดนึงครับ ด้านข้างจะโผล่ออกมาประมาณสามเซนครับ ส่วนด้านหน้าจะโผล่ออกมาเยอะหน่อยครับเพราะมีความโค้งประมาณห้าเซนติเมตร แล้วก็ยิงเสร็จให้เรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปทำลิ้นชักกันครับ ลิ้นชักผมจะรีดไม้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ มิลนะครับ ส่วนแผ่นพื้นเนี่ยเป็นไม้ สิบสอง มิล เป็นไม้แผ่นนะครับ ผมจะยิงแค่สามด้านนะครับ จากนั้นก็ใส่แผ่นพื้นเลย ส่วนด้านหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปใส่หน้าลิ้นชักเอาครั้งเดียวเลยครับ เมื่อทำกล่องลักษณะแบบนี้เสร็จแล้วผมก็จะมาติดตั้งรางลิ้นชักเลยครับ ผมจะใช้รางลูกปืนนะครับ เป็นสองตอน ก็ถอดออกมาแล้วก็ใส่รางลิ้นชักเลยครับ ทำวิธีง่ายๆครับ ผมตัดไม้จิกประมาณแปดเซนครับ เอามาใส่โดนชนด้านหน้าท็อปเอาไว้ครับ จากนั้นก็เอารางลิ้นชักใส่นะครับ ด้านหน้าขอบโต๊ะเนี่ยเราก็เอารางลิ้นชักเสมอหน้าเลยครับ แล้วก็ยิงตะปูเกลียวได้เลย ส่วนตรงตำแหน่งลิ้นชักเนี่ยผมจะใส่สูงกว่าพื้นขึ้นมาประมาณ สิบ มิลครับ จากนั้นเรามาทำหน้าลิ้นชักกันครับ ผมจะใช้วิธีง่ายๆครับ เอาหน้าลิ้นชักมาทาบขีดครับ แล้วไปตัด หน้าลิ้นชักนะครับ เมื่อตัดเสร็จแล้วก็มายิงแปะกับลิ้นชักได้เลยครับ ตอนยิงหน้าลิ้นชัก ผมจะวัดตำแหน่งแล้วขีดเส้นให้ตรงเอาไว้แล้วนะครับ ไม่ใช่ผมยิงมั่วๆนะครับ ก็คือผมขีดเส้นไว้แล้ว เราจึงยิงแม่นครับ ถ้าเราไม่ขีดเส้นเนี่ย เรายิงผิดแน่นอนครับ เราจะหากระดูกลิ้นชักยากมากครับ เสร็จแล้วผมจะเก็บขอบหน้าลิ้นชักนิดนึงนะครับ ผมต้องการให้หน้าลิ้นชักเนี่ยมีขอบมนทั้งหมดครับ ก็เลยทำการไปเดินขอบมนที่ trimmer ครับ ต่อไปก็ทำการทำสีครับ โดยการเก็บโป๊รูตะปูทั้งหมดแล้วเก็บขัดครับ แล้วผมจะใช้ sealer พ่นรองพื้นไปก่อนหนึ่งเที่ยว เป็นการทดลองใช้กาไร้สายด้วยครับ ผมทดลองใช้ดูก็พ่นได้ครับ แต่จะพ่นยากนิดหนึ่งครับ เพราะเราเคยชินอยู่กับกาแบบเดิมนะครับ แต่กาค่อนข้างจะเปลืองสีครับ เพราะเขาไม่สามารถปรับสีได้นะครับ หัวเขาไม่สามารถปรับได้เหมือนกาที่เราใช้อยู่ปกตินะครับ ผมใช้วิธีพ่น sealer แล้วก็ ทดลองพ่นยูริเทนเลยครับ แต่ว่า ต้องพยายามหน่อยครับ เพราะว่า เขาจะแรงมากครับ แล้วก็ค่อนข้างจะเปลืองไปนิดหนึ่งครับ แต่ก็ออกมาดีดีครับ เสร็จแล้วครับ โต๊ะหัวเตียงมีลิ้นชักครับ หน้าท็อปโค้ง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ